สวัสดีครับวันนี้ก็แรงงานไทยในอิสราเอลนะครับ ก็ วัน สุดสัปดาห์ของการทำงานนะก็ได้ทำความสะอาดบ้าน นะก็คือล้างพื้นนะผมจะล้างพื้น แล้วก็ ทำความสะอาดนี่รีดไม้รีดน้ำออกนะฮะ ไม้รีดน้ำออกก็ นี่ครับล้างพื้นทำความสะอาดนะทำความสะอาดรอบๆบริเวณบ้านภายในบริเวณบ้านนี่แหละแล้วก็ นี่ครัว ต่างๆนะก็ ทำความสะอาด ผมจะทำความสะอาดทุกอาทิตย์นะครับ เพราะว่าบางพื้นที่บางครัวพื้นที่ก็สามารถที่จะใช้แบบ ราดน้ำได้ทำความสะอาดเอาแฟบเอาซันไลต์ราดแล้วก็ขัดขัดขัดถูๆได้นะ แต่บางพื้นที่ก็มันก็ไม่มีช่องน้ำออกนะไม่มีท่อระบายน้ำก็คืออาจจะต้องปัดกวาดเช็ดถูเอานะแล้วแต่พื้นที่ว่าพื้นที่ไหนสะดวกนะครับ ก็เอามาอัปเดต ให้ชมนะว่าที่ผมอยู่มันเป็นแบบนี้นี่เป็นคลิปทำความสะอาดนะทำความสะอาดก็คือทุกสัปดาห์ ครับก็ยังไงฝากคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ